เก็บมือสองข้างเอาไว้สร้างความดีปล่อยมือทั้งทีทำความดีทุกครั้ง ท่านทั้งหลายครับท่านทั้งหลายก็คงจะรู้จักบั้งไฟกันเป็นอย่างดี ทั้งนี้กระผมจึงได้ไปศึกษาในส่วนของบั้งไฟนี้มานะครับ ก่อนอื่นขอโอกาสถวายความเคารพท่านพระอาจารย์รัตตะกตะปุญโญ อาจารย์ประจำรายวิชาภาษาและวัฒนธรรม ประธานหลักสูตรการสอนภาษาไทยกระผมสามเณรพีรพลพิมพ์กัน รหัสนิสิตหกสามศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าหก สาขาวิชาการสอนภาษาไทยชั้นปีที่หนึ่งมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น ซึ่ง บั้งไฟนั้นจะมีความเป็นมาอย่างไร และเขามีวิธีการทำยังไง และเขานิยมใช้ในงานอะไรนั้น เราไปติดตามกันเลยครับ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับเรามาศึกษาในส่วนของ บั้งไฟนะครับจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านพ่อครับ คือบั้งไฟนี้มันมีความเป็นมาอย่างไงครับ
ตามโบราณเพิ่นเว้ามากัน เพิ่นก็ว่าเป็นบั้งไฟ ตามประเพณีก็ ขอฝน เนาะ อ่าที่เพิ่นสัญญากันไว้กับพญาแถนอันโบราณเพิ่นเว้านั่นน่ะ ว่าถ้าหาก ฮอดฤดูลงไร่ลงนา ให้เฮ็ดบั้งไฟ ขอฝน พญาแถนเห็นบั้งไฟขึ้นไปเพิ่นก็จั่งสิปล่อยฝนลงมาให้ชาวไร่ชาวนาได้เฮ็ดนา อ่า แต่ว่าคันเฮ็ดนาแล้ว เขา เขารอสิได้เก็บเกี่ยวเนาะเขา เป็นหมากเป็นผลเฮาเซาต้องการฝนนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บอกว่า ให้เฮ็ดวาวแล่นขึ้นไป <coughs> เห็นวาวเพิ่นก็สิเซาปล่อยฝนลงมา นี่ล่ะแต่ว่ามื้อนี้เว้าแต่เรื่อง เกี่ยวกับบั้งไฟเนาะเพิ่นก็ว่ามาจั่งซั้นล่ะ อ่ามันเกี่ยวแก่มาแต่บรรพบุรุษพุ่นล่ะเพิ่นพาเฮ็ดพาทำ ตกเดือนหกมาเดือนพฤษภานั่น เขาเจ้าสิพาเฮ็ดทุกหมู่บ้านล่ะบุญบุญเบิกบ้านเขาเจ้าเอิ้นบุญเบิกบ้านก่อนที่ลงไร่ลงนาค่ะบ่เฮ็ดบุญเบิกบ้านก็ ก็บ่ได้เพราะว่า มันเป็นประเพณีมาถ้าเราบ่เฮ็ด พญาแถนก็สิบ่รู้
ครับ
ว่าเรา ต้องการฝนนำเพิ่นคันเฮ็ดนาแล้วบ่มีฝนเข้ามันก็สิตายแล้งเนาะ จั่งปีนี้ก็ ก็บ่มีบั้งไฟจูดดอกเพราะว่าเพิ่นมันเกี่ยวกับโรคโควิด เพิ่นบ่ให้มีการ ทำบุญบ่ให้คนอยู่ชุมนุมแออัดกันการทำบุญบุญบุญเบิกบ้านนี่มัน คนหลายอ่าอย่างบ้านเลิงใต้สี่หมู่บ้านนี่ คนมันหลายมันมันเลยไปเกี่ยวพันกับโรคโควิดปีนี้ก็เลย เว้าเอาบั้งไฟก็เลยบ่ได้จุดแต่ว่าเฮ็ดไว้อยู่เฮ็ดไว้อยู่บ่ได้จุด ก็ว่ามันสิบ่มีโรคโควิดเข้ามาเนาะ นี่คือประเพณีของที่ได้เฮ็ดบั้งไฟมาอยู่ซุมื้อนี้เนาะ อ่าแต่ว่าส่วนเพิ่นเราไปแข่งขันกันนั่นเพิ่นก็เป็นประเพณีแบบว่า อ่าหาเงินสมทบเข้าเฮ็ด พัฒนานั่นอันนี้คือเพิ่นแปรผัน นำบั้งไฟไปจัดแข่งขันกันนั่นเพิ่นไปแปรผันเป็น หาเงินพัฒนาอันนั้นส่วนหนึ่ง อ่าแต่ว่ากับเกี่ยวแก่กับ ประเพณีบุญบั้งไฟเก่าล่ะแต่ว่าส่วนผู้เพิ่นไป เล่นการพนันก็เรื่องของเพิ่นผู้เฮาบ่มักเล่นเฮาก็จุดประเพณีธรรมดาเป็นเรื่องของเฮา เนาะ แล้วอยากทราบขั้นตอนแนวใดแน่อีกฮู้แต่ว่านี่ล่ะประเพณีบุญบั้งไฟเฮาก็มันก็เกี่ยวแก่กับ เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนั่นล่ะก็เลยเฮ็ดต่อกันมาต่อกันมาเท่าซุมื้อนี้ล่ะ เนาะ
ครับอ่าเจริญพรคุณพ่อ คือวิธีการทำบั้งไฟนี้มันทำยังไงครับ
วิธีทำบั้งไฟเนาะสมัยเก่านั่น ก็เกิดทันอยู่ดอกสมัยเล่าสมัยนั้นเฮ็ดเหล้าเหล็ก กับสังเกตเบิ่งแล้วสมัยเฮ็ดเหล้าเหล็กก็ จะมี ทางพระคุณเจ้าหมู่นี้ล่ะพาเฮ็ดเพราะว่าพระคุณเจ้านี่เพิ่นสิมี ลูกศิษย์ลูกหาหลายในหมู่บ้านนี่สิมี พ่อออกแม่ออกไปเฮ็ดซอยอ่า ส่วนไทบ้านผู้เพิ่นเป็นช่าง ก็สิบ่มีพี่น้องไปเฮ็ดหลายส่ำส่ำ ส่ำพระคุณเจ้าว่าซั่นเถาะสมัยเก่านี่ ต่อมาเหล้าเหล็กนี่มันเฮ็ดยาก อ่า สิว่าสิเป็นบุญนี่เราต้องเฮ็ดล่วงหน้าอยู่ สองสาม เดือนจั่งสิเฮ็ดบั้งไฟได้ มันเฮ็ดยาก ต่อมาก็เพิ่นก็เลยมาใช้
เป็นท่อน้ำ
ท่อน้ำท่อ พี วี ซี เนาะ เพิ่นเซามาโดนแล้วล่ะเหล้าเหล็กมันเฮ็ดยากแล้วบ่แล้วมันก็อันตรายอ่ามันแตกยามมันแตกมันก็ อ่าเด่นไปไกล เพิ่นก็เลย อยากเซามันเป็นเชื้อเพลิงที่รุนแรงรุนแรงพอสมควร เซามาโดนเติบเขาเจ้าก็เลยมาพัฒนาว่าเอาท่อพัสลอนท่อ ท่อน้ำนี่ล่ะท่อน้ำประปาเฮานี่ล่ะมาเฮ็ดลองเบิ่ง อ่าเพิ่นก็พัฒนามารู้สึกว่า บ่ค่อยเป็นอันตราย แล้วก็ได้เวลาหลายกว่าเหล้าเหล็กอืม ก็เฮ็ด ก็มี ส่วนประกอบการเฮ็ดบั้งไฟเนี่ยก็ ก็อันดับแรกก็มี เผาถ่านเตรียมถ่านไว้อ่า ซุมื้อมันใช้แต่ อ่าเครื่องไฟฟ้าเป็นหลักคือบ่คือสมัยเก่าเฮ็ดบั้งไฟมื้อหนึ่งได้เป็น อ่าสมมุติผู้เดียวนี่ก็ได้เป็นยี่สิบสามสิบบั้งบนมือเดียวอ่าบ่คือตะกี้ตะกี้บั้งเดียวเฮ็ดอยู่ สองสาม เดือน อ่าจังได้เนาะสมัยเล่าเหล็กสมัยซุมื้อนี่ เฮ็ด ผู้เดียวนี่เฮ็ดได้เป็นยี่สิบสามสิบบั้งใช้เครื่องไฟฟ้า ใช้เทคโนโลยีเข้ามาซอย อ่าคันว่าบดถ่าน ก็สิมีเครื่องบด บดบดมือบดขี้เกียจมีเครื่องบดบดอ่าใส่ อ่า ใส่เครื่องจักรกลทั้งนั้นวันเถอะอันอัดคือกัน สมัยก่อนนั่นให้พ่อออกแม่ออกสมัยพระคุณเจ้าเพิ่น อยู่ทางวัดเนาะเพิ่นก็ให้พ่อออกแม่ออกไปตำซอยดึงรอบตำซอยแต่ซุมื้อใส่แม่แรง แม่แรงใส่ไฟฟ้า อ่ากดเอาเลย แล่นลืดๆๆๆข้าวเดียวบังหนึ่งบังหนึ่ง ยี่สิบสามสิบนาทีก็ได้แล้วบังหนึ่งเนาะ ผสมมือไว้หลายๆ ข้าวเดียวกันแล้ว อยากเบิ่ง ตัวอย่างบั้งไฟบ่เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่ง
ครับ เราจะมาดูตัวอย่างของบั้งไฟนะครับ
นี่แหละหลังจากอัดแล้ว
อันนี้เป็นเท่าไหรครับพ่อนี่
สองนิ้ว
อ๋อครับ
เนาะซุ่มทางพนมไพรทางไข่ไงเขาเจ้าเก่งแล้วเขาเจ้าเฮ็ดฮอด อ่าสิบสองนิ้วเฮ็ดฮอดแปดนิ้วห้านิ้วเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้สองนิ้วรุ่นสองนิ้วเนาะรุ่นพิมพ์นิยมเจ้า แข่งขันกันอยู่ซุมื้อหรือจุดบุญเบิกบ้านอยู่ซุมื้อนี่ล่ะเป็นรุ่น
อันนี้นี่เฮ็ดโดนบ่พ่อ
นี่ล่ะ อันนี้บ่โดนสามสิบนาทีก็แล้ว
อืมครับ
เพราะใส่เครื่องอัดไฮดรอลิก ก็สิมีการประกอบ มัดหางมัดหยังเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ มัดหางบ่ทันได้เนาะบัดสิไปจูดไปหยังเฮาจังแต่งแท่งหู้แท่งหยังแท่งหู้กะ สมัยก่อนนี่ใส่คนหมุนซอยกันซุมื้อนี้แต่สิใส่สวรรค์แท่งเอาเลย
ครับ
น้ำหยอดสวรรค์แท่ง เดี๋ยวจังค่อยมาผุนเอาอยากได้หู้ขนาดใดขนาดใดเฮาจังมาผุนเอา เว้าเรื่องมือ ลำโตลำคอแต่แต่ละระยะมานี่มือหัวมานี่คอลงนี่ลำโต สิบ่คือกันแล้วแต่สร้างไผมัน คิดค้นขึ้น อ่าบ่ค่อยบอกกันดอกคิดเอาไผเอามันได้ใส่ความสามารถไผมันเนาะ
ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> อ่า
อันแล้วบั้งไฟนี่มันจุดได้งานหยังแหน่พ่อ
มันสิมีงาน ประเพณีบุญเบิกบานนี่ล่ะคันเฮามีฐานมี สร้างเฮ็ดไว้เฮาเฮ็ดไว้หลายๆก็สิมีบ้านอื่นที่เขาเจ้า บ่มีสร้าง อ่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นจังซี่เขาเจ้าก็มาซื้อเอาไปจุดไปจุดถวายปู่ตาถวายบุญเบิกบานใน หลักบ้านไปจังซี่ล่ะเขาเจ้าจัดงาน คือ บาง เกี่ยวกับบั้งไฟนี่บ่แม่นว่าเฮาสิซุมื้อได้ยินข่าวว่าเอามาเล่นการพนันเนาะเขาจับกันฮื้อเขาห้ามจังซี่ก็ก็มี ก็มีส่วนอยู่แต่ว่าส่วนบั้งไฟนี่ขาดบ่ได้ก็คือ คือต้องมีบุญประเพณี ส่วนที่เขาเจ้าเอาไปแข่งขันกันเฮ็ด แข่งขันกันพนันน่ะมาอีกส่วนหนึ่งก็ อันนั้นเป็นเรื่องของเพิ่นเนาะแต่ว่าส่วนของเฮานี่เพิ่นสิมาห้ามว่า อันประเพณีบุญเบิกบานนี่เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ห้ามดอกเพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่ามันบ่เป็นการพนันจุดแล้วก็แล้วไปแล้วก็แล้วบ่ได้จับเวลา
ครับ
จุดกันถวายหลวงปู่หลวงตาบ่ได้บ่ได้จับเวลาเด้จุดขึ้นฟ้าแล้วก็คือจบ
อืม
แล้วแต่บ้านใดเพิ่นสิสั่งเพิ่นอยาก จุดถวายหลวงปู่หลายบั้งเพิ่นก็สั่งหลายบั้งคันเพิ่นเงินบ่หลายเงินกลางบ่หลายเพิ่นก็ เอาบั้งเดียวสองบั้งจังซี่ล่ะ ทางเที่ยพวกผมก็เป็นสร้างก็เฮ็ดไว้ถ่าเขาเจ้าเตรียมไว้ให้เขาเจ้าไว้หลายๆทางเที่ยเขาเจ้าก็มาสั่งสั่งไว้ อ่า อ่าจังของไข่ของพวกผมก็บ่ทันเก่งปานใดดอกก็อาศัยทางหมู่นำ
ครับช่วยกันมา
อ่ายามครับยามเพิ่นมาสั่งหลายๆเฮาหาให้เขาเจ้าบ่ทันจังซี่เฮาก็ไปเอาจากค่ายอื่น มาให้เขาเจ้านำเพราะว่าค่ายค่ายไฟนำกันมันสิรู้จักกันหลาย สามารถติดต่อนำกันเอานำกันมาได้ เนาะซุมื้อนี้ บ่ยากการเฮ็ดบั้งไฟสั่งเอาคราวเดียวก็ได้เพราะว่าใช้เครื่องอัด ไฟฟ้า
ครับ
เนาะ นี่ล่ะ การเฮ็ดก็อยู่กับ ความคิดสร้างไผมันนั่นล่ะเป็นถ่านเป็นมือเป็นหยังก็ ไม้ห้างคนก็เอาไม้ตะข้างไม้ซ้ำสาไม้เกษตรไป แล้วแต่ อันใดที่มันหาง่ายใกล้มือหาได้ไว ก็มีเขาก็เรียกอยู่ก็บ่แม่นว่าถ่านหยังก็เอาได้เลยก็บ่ได้เออก็ต้องมีไม้ สำคัญอยู่ไม้ที่มันดีเรียกว่าไม้ตะข้างล่ะแต่ว่าผู้นั้นเอาผู้นี้เอามันก็เบิดเป็นเนาะมันสิมีแต่ทางขาดงขาโคกทางท่าเมานี่บ่ค่อยมีดอกไม้ตะข้าง มีแต่ไปซื้อเอานำเขาเจ้า ซื้อหลายมันก็ ลงทุนหลายเนาะแต่ละบั้งสิว่าสิลงทุนแล้วนี่ ก็เป็นพันพุ่นนี่ สิว่าสิขี้เกียจมันแพงซุมื้อของมันแพง อ่า แพงก็สิว่าสิได้เป็นบั้งไฟบั้งหยังแล้วก็ เป็นพันพุ่นละ ขายเขาเจ้าก็พันห้าแต่ผู้บ่เก่งก็พันสองพันสามผู้เขาเจ้าเก่งแล้วก็ฮอดพันเจ็ดพันแปดก็มี
ครับและนี่ก็คือเรื่องราวย่อๆของบั้งไฟนะครับ
อืม
นั้นเจริญพรกับคุณพ่อคุณพ่อเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับผม
ท่านทั้งหลายครับตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นบั้งไฟก็คือเป็นการขอฝนนะครับที่ได้สัญญาเอาไว้กับพญาแถน ตามโบราณได้กล่าวเอาไว้นะครับถ้าหากเราจะขอฝน เราก็ต้องจุดบั้งไฟนะครับตามที่ท่านพ่อได้กล่าวเอาไว้ นะหากเรา จะเกี่ยวข้าว จะเก็บข้าวเราก็ต้องทำว่าวไปแล้วฝนจะหยุดตก นะครับส่วนมากก็จะเห็นได้ในเดือนหก ของทุกปี นะครับ ส่วนการทำบั้งไฟนั้นก็คือการ ในอดีตก็ใช้ถ่านแล้วนำไปตำไปตำ แต่ในปัจจุบันก็คือเรามีเทคโนโลยีนะครับ เราบดไปเลย มันถึงจะได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนไม้นั้นก็คือใช้ในไม้ไม้ข่าง ไม้เกษตรนะครับ แต่ถ้าให้ดีนั้นก็ต้องใช้ไม้สามสาหรือไม้ราชพฤกษ์นะครับ ส่วนการนิยมใช้นะครับ ก็นิยมใช้ในงานบุญเบิกบ้าน หรืองานอะไรต่างๆนะครับ ที่เขาเชิญไปหรือเขาเรียกไปนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยมาณโอกาสนี้ หากมีข้อแนะนำชี้แจงประการใดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ นมัสการเจริญพรขอบคุณครับ